เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 19 มกราคม 2566 มาอัปเดตพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกอน.เร่งดูแลชาวไร่อ้อยเคาะราคา 1,106 บาทต่อตัน เผยตัวเลขลักลอบเผาสูงหวั่นวิกฤต PM 2.5 และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอด ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ล่าสุดนายภานุวัฒน์ ริยางกูลศรีรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมรักษาการเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอน.นะคะได้อัปเดตว่าเมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือกอน.ที่มีนายณัฐพลรังสิตพลปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธานได้จัดให้มีการประชุมเพื่อขับเคลื่อนมาตรการต่างๆในการดูแลชาวไร่อ้อยตลอดจนอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายทั้งระบบรวมทั้งเร่งเดินหน้าแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองของประเทศที่เกิดจากการเผาอ้อย ตามนโยบายของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมสำหรับวาระหลักในการประชุมนัดนี้นะคะก็คือการกำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้ายฤดูการผลิตปี 64/65 เฉลี่ยทั่วประเทศที่ราคา 1,106.40 บาทต่อตันอ้อยณระดับความหวานที่ 10 CCS ซึ่งเพิ่มขึ้นจากราคาอ้อยขั้นต้นฤดูการผลิตปี 64/65 ที่ราคา 1,070 บาทโดยการกำหนดราคาดังกล่าวจะทำให้ชาวไร่อ้อยมีรายรับเพิ่มขึ้น 36.40 บาทต่อตันอ้อยและผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทราย ที่ราคา 474.17 บาทต่อตันอ้อยการที่ชาวไร่มีรายได้เพิ่มขึ้นก็สามารถเพิ่มกำลังซื้อในระบบและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศได้อีกทางหนึ่งส่วนการกำหนดราคาอ้อยขั้นต้นฤดูการผลิตปี 65/66 กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาจากทุกภาคส่วนนะคะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายทั้งชาวไร่และโรงงาน เมื่อได้ตัวเลขแล้วจะมีขั้นตอนการรับฟังความเห็นของผู้มีส่วนได้เสียและสรุปตัวเลขเสนอกอน.ต่อไป ซึ่งล่าสุดนะคะที่ประชุมกอน.ก็ได้มีการเน้นย้ำถึงการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองของประเทศ ที่เกิดจากการเผาอ้อยโดยคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้กำหนดเป้าหมายลดการเผาอ้อยในฤดูการผลิตปี 65/66 เป็น 0% โดยเน้นให้ชาวไร่และโรงงานน้ำตาลร่วมมือกับภาครัฐดำเนินการเพื่อคืนอากาศบริสุทธิ์ให้กับคนไทยในช่วงที่ต้องเผชิญกับโควิด -19 และยังเป็นการหนุนภาคเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวที่ล่าสุด เพิ่มเป้าหมายนักท่องเที่ยวต่างชาติปี 66 เป็น 25 ล้านคน อัปเดตล่าสุดตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2565 ถึง 15 มกราคม 2566 นะคะ พบว่ามีปริมาณอ้อยเข้าหีบแล้วกว่า 32 ล้านตันอ้อย และในจำนวนนี้เป็นอ้อยที่ถูกลักลอบเผากว่า 9.2 ล้านตันอ้อย หรือคิดเป็นสัดส่วนสูงถึง 28.73% นะคะ ทั้งสถานการณ์ด้านสภาพอากาศที่ได้รับผลกระทบจากการเผาไหม้ กระทบกับสุขภาพประชาชนและภาคการท่องเที่ยวโดยตรง และยังเป็นตัวเลขที่สะท้อนอย่างชัดเจนว่ามีชาวไร่และโรงงานน้ำตาลจำนวนหนึ่งที่ไม่ให้ความร่วมมือในการดูแลสุขภาพคนไทย ดังนั้นกระทรวงอุตสาหกรรมจะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะดำเนินการกับเกษตรกรชาวไร่ที่ลักลอบเผา และโรงงานน้ำตาลที่สนับสนุนการเผาโดยไม่สนใจสุขภาพของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ โดย 5 จังหวัดลักลอบเผาอ้อยสูงสุดนะคะ จากข้อมูลลักลอบเผาตั้งแต่ 1 ธันวาคม 65 จนถึง 15 มกราคม 66 ยังพบว่ามี 5 จังหวัดที่เผาอ้อยสูงสุด ก็คือนครราชสีมา 1.2 ล้านตัน อุดรธานี 0.78 ล้านตัน กาฬสินธุ์ 0.76 ล้านตัน ขอนแก่น 0.66 ล้านตัน และสุพรรณบุรี 0.57 ล้านตัน ตามลำดับนะคะ 5 จังหวัดรับเผาอ้อยมากที่สุดนะคะ ขณะที่ 5 กลุ่มบริษัทรับเผาอ้อยมากที่สุด ก็จะมีกลุ่มบริษัทมิตรผล 7 โรง 1.83 ล้านตัน กลุ่มบริษัทไทยรุ่งเรือง 10 โรง 1.57 ล้านตัน กลุ่มบริษัทน้ำตาลขอนแก่น 5 โรง 0.94 ล้านตัน กลุ่มบริษัทวังขนาย 4 โรง 0.78 ล้านตัน และกลุ่มบริษัทเอราวัณ 2 โรง 0.57 ล้านตัน ตามลำดับนะคะ อัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะกน.เร่งดูแลชาวไร่อ้อยเคาะราคา 1,106 บาทต่อตัน และอัปเดตตัวเลขลักลอบเผาสูงสุดนะคะ วันวิกฤต PM 2.5 อัปเดตล่าสุด 19 มกราคม 2566